สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ต้นไม้อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ต้นไม้จะพูดเรื่อง กฏแรงดึงดูดกับความสำเร็จนะคะ ทุกๆความสำเร็จต้องใช้เวลา อืม และ ความสำเร็จไม่ได้ทำแค่เพียง ข้ามคืน และ คลิปนี้ ความสำเร็จก็เกี่ยวข้องกับ กฏแรงดึงดูดนะคะสำหรับคนที่ ชอบเรื่องกฏแรงดึงดูด และคนที่ไม่ชอบเรื่องกฏแรงดึงดูดก็สามารถประสบความสำเร็จได้ แต่ว่าคุณจะ เหนื่อย อืม แต่ถ้าว่าคุณเข้าใจเรื่อง จิตวิญญาณ เรื่อง กฏแรงดึงดูด เรื่องของธรรมชาติ เรื่องของการเข้าใจชีวิต ชีวิตของคุณจะง่ายขึ้น ไม่ว่าคุณ ทำอาชีพอะไร ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำ หรือคุณทำงานอะไรก็ช่าง ชีวิตของคุณง่ายขึ้นแน่นอน เพราะ การ เข้าใจ ชีวิต หรือการใช้ชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญ วันนี้พี่ต้นไม้ก็จะ มา พูดเรื่อง ของ ความสำเร็จนะคะ ทุกๆคนก็อยากประสบความสำเร็จในชีวิต ทุกคนก็ไขว่คว้า หาสิ่งดีๆให้กับตัวเอง แล้วก็ต้องการมีชีวิตที่ดีนะคะ และสิ่งที่สำคัญนะคะ ก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จได้นะคะ อันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ข้อแรกเราต้องมี เป้าหมายในชีวิต เป้าหมายที่ชัดเจน เหมือนกับตอนที่เราเรียนหนังสือตอนที่เราเด็กๆอ่ะ เราคิดว่า เออ โตขึ้นอยากจะเป็นครู นี่ก็คือเป้าหมายแล้วนะ อืม และการตั้งเป้าหมาย มันไม่ได้เกี่ยว กับว่า เรา อายุเท่าไหร่ คนอายุเยอะวัยเกษียณก็สามารถมีเป้าหมายได้ อืม อย่างเช่นตัวพี่พี่ต้นไม้เนี่ยวัยเกษียณเนี่ยพี่ต้นไม้ก็มีเป้าหมายวัยเกษียณนะคะ แล้วก็เมื่อก่อนตอนพี่ต้นไม้เป็นเด็ก ตัวพี่ต้นไม้เองก็เป็นคนที่มี เป้าหมายแล้วก็มีจินตนาการนะ เดี๋ยวพี่ต้นไม้ขอเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะคะ เรื่อง พี่ต้นไม้เคย เคยเล่านะ ไม่รู้คลิปไหนตั้งแต่นานแล้ว พี่ต้นไม้เคยเห็น ภาพ เมืองที่พี่ต้นไม้อยู่นะคะ แต่ก่อนพี่ต้นไม้ก็จินตนาการเหมือนกันนะคะ จินตนาการว่า ได้มาอยู่ต่างประเทศแล้วก็เห็นหิมะ อืม แล้วก็ พอหลายปีต่อมา พี่ก็พี่ก็พี่พี่ต้นไม้ก็ได้มาอยู่เมืองที่พี่ต้นไม้จินตนาการ นี่คือ เรื่องของกฏแรงดึงดูด ที่เรา ใช้โดย อัตโนมัติ และสิ่งที่สำคัญนะคะ กฏแรงดึงดูดคุณจะใช้หรือไม่ใช้ กฏแรงดึงดูดก็ทำงาน อัตโนมัติทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะว่ากฏแรงดูด <laughs> ขออภัย เพราะว่ากฏแรงดึงดูดเนี่ยเป็นกฎของธรรมชาตินะคะ พี่ต้นไม้เชื่อว่าหลายๆคนก็ คง รู้นะคะ และที่พี่ต้นไม้มาพูดเนี่ย เพราะว่าพี่ต้นไม้อยากจะพูดเก็บไว้ให้ญาติพี่น้องพี่ต้นไม้ดูหรือลูกหลานพี่ต้นไม้ดูหรือคนที่ชอบเรื่องกฏแรงดึงดูดเรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องของการพัฒนาตัวเอง เรื่องของ การเข้าใจตัวเองนะคะ เพราะว่าช่องของพี่ต้นไม้ ช่องต้นไม้แห่งความสุขนี่จะเป็น คอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของ กฏแรงดึงดูดหรือการให้กำลังใจหรือ เขาเรียกอะไรอ่ะ การ การแบ่งปันเรื่องราวต่างๆนะคะ ช่อง ต้นไม้แห่งความสุขนี้ก็จะมีหลากหลายนะคะ อาจจะมีร้องเพลงบ้างในไลฟ์สดแล้วก็คลิปเนี่ยพี่ต้นไม้จะเน้นเรื่องของ กฏแรงดึงดูดหรือความสำเร็จหรือการพัฒนาตัวเองนะคะพี่ต้นไม้ก็ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกๆท่านที่ แวะมารับชมนะคะ ถ้าพี่ต้นไม้พูด ถูกหรือ พูดผิดประการใดก็ขออภัยนะคะโอเคพี่ต้นไม้จะเข้าเนื้อหาเลยนะคะพี่ต้นไม้จะพูดถึง เรื่องของความสำเร็จกับกฏแรงดึงดูด มันเป็นอะไรที่ เกี่ยวข้องกันและเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตของเรา เมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมว่าก่อนที่เราจะ ประสบความสำเร็จได้ข้อแรกเราต้องมีเป้าหมายชัดเจนก่อน เขียนเป้าหมายออกมานะคะว่าเราต้องการ มีอาชีพอะไรเราต้องการมีเงินเดือนเท่าไหร่เราต้องการมี แฟนหน้าตาแบบไหนและเราอยากจะมีชีวิต อย่างไร ให้เราระบุให้ชัดเจนสิ่งที่สำคัญนะคะสำหรับเด็กรุ่นใหม่ ที่ เป็นคนโสดหรือกำลังจะพัฒนาตัวเองหรือกำลังจะ อยู่ในวัยเรียนเนี่ยถ้าผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะตั้งใจฟังให้ดีนะคะข้อแรก มีเป้าหมายให้ชัดเจนเขียนออกมาเลยนะคะว่าเราอยากจะมีชีวิตแบบไหนเป็นมีอิสรภาพด้านไหนบ้าง การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ ครอบครัว เราอยากให้ชีวิตเราเป็นอย่างไร เราสามารถวางแผนชีวิตเราได้เลย และก็ชีวิตของเราจะเป็นไปตามแผนที่เราต้องการ เชื่อพี่ต้นไม้เลย ทุกคนที่ประสบความสำเร็จเขาก็บอกไว้แบบนี้นะคะ หนึ่ง มีเป้าหมายที่ชัดเจน สอง คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขามีวิธีคิด อืม เขาเปลี่ยนแปลงความคิด เราเคยได้ยินไหมคะว่า เปลี่ยนแปลงความคิดชีวิตเปลี่ยนแน่นอน อืม จำคำพี่ต้นไม้ไว้นะคะ อืม ข้อที่สาม เราต้องโฟกัสในสิ่งที่เราต้องการ อืม โฟกัสเรื่องเดียวทำทีละเรื่องนะคะ อย่าทำหลายหลายเรื่อง สมมุติว่าเราอยากจะเป็นคุณครูสายอาชีพอะไร อาชีพ เป็นครูสอนยิมนาสติก หรือครูสอนกีฬาเนี่ย เราก็เน้นสายอาชีพเดียวทำทีละอย่างนะคะ อืม และข้อสาม เราต้องฝึกฝนและพัฒนาตัวเองในสิ่งที่เราอยากจะเป็นอยากจะสำเร็จ สมมุติว่าเราอยากจะเป็นครูสอนกีฬาออกกำลังกายเนี่ย เราก็มันฝึกซ้อมแล้วก็เรียนรู้เราออกกำลังกายแบบไหนถึงจะให้ร่างกายดี เราก็เน้นสายอาชีพเลยนะคะ และข้อที่สี่เราต้องมีความมั่นใจในตัวเองนะคะว่าเราจะประสบความสำเร็จในสายอาชีพนี้ให้ได้ บอกกับใจตัวเองเลยนะ เขียนบันทึกไว้ในใจเลยนะ ฉันจะต้องเป็นครูหรือเป็นอะไรก็ได้ เป็นหมอเป็นพยาบาล เราต้องเราต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ เป็นหมอพยาบาล เป็น ทหารตำรวจหรืออะไรแล้วแต่แล้วแต่เราชอบนะคะ พี่ต้นไม้จะเน้นย้ำนะคะ ทุกความสำเร็จ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรา มันเรียนรู้ศึกษาพัฒนาตัวเองแล้วก็ลงมือทำ action ทำในสิ่งที่เรารักทำทุกๆวัน แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการ โอเค ถ้าถามว่าเกี่ยวข้องอะไรกับกฏแรงดึงดูดความสำเร็จ กฏแรงดึงดูดกับความสำเร็จมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันมากๆนะคะ อืม ฟังดีๆนะคะ ทีนี้พี่ต้นไม้ก็จะพูดถึงเรื่องกฏแรงดึงดูดต่อนะคะ ทีนี้พี่ต้นไม้ก็จะพูดเรื่องของกฏแรงดึงดูดต่อนะคะ กฏแรงดึงดูดกับความสำเร็จ ทุกๆครั้งที่เรา manifest หรือจินตนาการเนี่ย หรือการทำสมาธิ เราอย่าเข้าใจผิดนะคะว่าทุกๆครั้งที่เราจินตนาการหลับตาเนี่ย เราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการมาตกอยู่หน้าบ้านเรา ไม่ใช่นะคะ อย่าเข้าใจผิด เราจะได้เจอเรื่องราวดีๆ งานดีๆ เจอผู้คนดีๆ เจอความโชคดี บางคนก็อาจจะโชคดีถูกรางวัลลอตเตอรี่ หรือโชคดีจากคนที่เรารักให้เงินเราก็ได้ หรือเพราะว่าการที่เรานิ่ง หรือการที่เราทำสมาธิ การที่เราปรารถนาในสิ่งที่เราต้องการเนี่ย อืม จักรวาลฟังเรานะคะ เพราะทุกทุกอย่าง เราทุกคนมีความมั่งคั่งอยู่ในตัวอยู่แล้ว นี่คือเรื่องของกฏแรงดึงดูดนะคะ ความมั่งคั่งอยู่ในตัวของเราอยู่แล้ว แต่หลายๆคนไม่รู้ อืม และทุกๆครั้ง ถ้าเราปรารถนาสิ่งใดให้เรา ใช้ความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกนั้นก็คือ สมมติว่าเราอยากจะมีงานดีๆ หรืออยากมีครอบครัวดีๆ ให้เราทำสมาธิหรือมีสติทุกๆวัน ให้เรานั่งนึกถึงชีวิตที่มีความสุข แล้วก็นึกถึงในสิ่งที่เราปรารถนา แล้วก็เราอินกับสิ่งนั้นนะคะ เคล็ดลับของกฏแรงดึงดูดนั้นก็คือเขาจะทำงานผ่านความรู้สึกของเรานะคะ ทุกๆครั้งถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นสิ่งนี้เรียบร้อยแล้ว เรามีเงินเรียบร้อยแล้ว เรามีความรักที่สมบูรณ์แบบ เรามีความรัก เรามีแฟนที่เราปรารถนา และเรามีครอบครัวที่มีความสุข และเรามีบ้านแบบนี้ เรามีงานแบบนี้ เรามีเงินทองมากมาย เรามีอะไรที่เราปรารถนาในความคิดของเรานะคะ ในความคิด ในความคิด และให้เราอินกับสิ่งนั้นนะคะ ลองทำดู บางทีนะคะ มันอาจจะยาก แต่ถ้าเราฝึกใช้ความคิดหรือการจินตนาการทุกๆวันเนี่ย มันจะกลายเป็นนิสัย และจักรวาลก็จะส่งสิ่งที่เราคิดหรือปรารถนามาให้เรา แต่ทุกทุกครั้งที่เราจินตนาการเสร็จหรือ manifest เนี่ย เราไม่ต้องรอนะ ไม่ต้องกังวลว่า โอ้ย เมื่อไหร่เราจะได้ เมื่อไหร่มันจะมา ไม่ต้องกังวลนะคะ เราปล่อยไปเลย มันจะได้มาอัตโนมัติ ลองทำดูนะคะ นี่คือเคล็ดลับของความสำเร็จ แล้วคุณจะพบเจอชีวิตที่ง่ายและก็มีความสุข และคุณก็จะมีความสุขทุกๆวัน ขอบคุณค่ะ